สวัสดีครับปลา Channel ครับพี่น้องครับ เมื่อนี้สั่งพัสดุมาครับ ว่าสิแจก ฉลองเอ่อยอดผู้ติดตามสิถึงพันคนในอนาคตนี่ครับตอนนี้เข้าร้อยกว่าแล้วครับ ฝากก็เลยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ อันนี้ที่แจกเป็นหนังสือครับมามาเบิ่งรุ่นครับว่ามันเป็นหนังสืออย่างครับผมผมสั่งสั่งพิมพ์มา จากบริษัทครับ อ่าร้อย ร้อยเหลี่ยมครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้ามาเปิดกันครับว่ามันเป็นอย่างครับผม โอ้อย่าลืมบอกไปอัน ยอดยอดผู้ติดตามของ YouTube นะครับช่องปลา Channel ครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้นะครับผม เนื้อหา ก็สิเป็นแนวกับเกี่ยวกับป่าไม้นี่แหละครับผมต้นไม้เนี่ยก็ก็แก๊กๆไปครับ เนื้อหาปลาแล้วก็เฮ็ดแนวกินแนวนิดหน่อยครับผม ขึ้นหยังพอทายกับทาย มีแนวทายอันนี้ก็ทายกันไปครับ นี่ครับ ชุบอ่า นี่ครับ <laughs> อันนี้มีหยังมาพร้อมบ่ครับนี่ ซีดีบุ๊กครับ นี่อาจจะเป็นใบเสร็จรับเงินเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันก่อน อันนี้เพิ่นอาจสิแถมมาให้ครับ ตำรายาสมุนไพรสวดมนต์มงคลชีวิตเนาะ ตำรับยาสมุนไพรครับ ของพอจะลั่นครับ โอ้ภายในมีหลายอย่างอยู่พี่น้อง อันนี้หลักๆที่เป็นหนังสือเล่มนี้ครับ สั่งมา ทำบุญไหว้พระพุทธธรรมนายเดี๋ยวเขา นี่ครับ สองสี่หกแปดสิบ ร้อยเล่มครับพี่น้องผมสั่งมา เอาเบิ่งกัน มานับเบิ่งกันนะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบเล่มอ๋อแสดงว่าโอเคอยู่ครับ ร้อยสิบเล่มครับพี่น้อง เพราะว่าผมเอ่อผมสั่งเป็นร้อยสิบเล่มแล้วครับแต่ว่าอยู่หน้ากล่องมันเขียนร้อยสิบ เออมันเขียนร้อยหนึ่งครับแต่ว่าความจริงผมสั่งร้อยสิบเล่มครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียเบื้องด้านในกันครับ เดี๋ยวเสียเบื้องด้านในกันว่าเป็นแบบไหน หนังสือ ธรรมะเนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งเบิดเอ่อ จนฮอดปกนี่ ถ่ายปกนี่เก้าสิบ เก้าสิบหกหนา หาพวกเกี่ยวกับ การสวดมนต์นี่แหละครับพี่น้องครับ หนังสือพิมพ์เล่มนี้หนังสือเล่มนี้นะครับสั่งเราสามารถสั่งพิมพ์รายนามผู้จัดพิมพ์เลยครับพี่น้อง สั่งซื้อไปครับ นี่นะครับเป็นบทสวดมนต์แน่เลยครับส่วนมากจะเป็นบทสวดมนต์ครับแล้วก็เรื่องอานิสงส์ของการสวดมนต์ไหว้พระพวกนี้แหละครับผม บุญของการรักษาศีลถวายกฐินนะครับเนาะทั่วไปครับพี่น้องการทำบุญนี่นะครับ เป็นทางสะสมบุญครับพี่น้องครับ สุดท้ายปกนี่มันเขียนบอกว่าบุญเราไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้าเนาะ โอเคครับพี่น้องประมาณนี้ครับผม ฝากไปด้วยครับเด้อช่องปา Channel ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ